สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราวค่ายญี่ปุ่นอย่าง Toyota นะฮะในการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของแบตเตอรี่ Solid State นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกว่าค่ายญี่ปุ่นอย่าง Toyota เนี่ยก็ไม่ค่อยมีข่าวคราวอัปเดตเกี่ยวกับ Toyota แบตเตอรี่ Solid State เลยนะครับไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เคยสัญญาไว้ในปี 2030 เนี่ย Toyota จะสามารถทำสำเร็จหรือไม่นะฮะแต่ว่าข่าวล่าสุดของทางด้านค่ายจีนอย่าง byd เนี่ยเขาก็บอกว่าในปี 2027 นะฮะแบตเตอรี่ Solid State เนี่ยก็จะสามารถนำมาวิ่งจริงได้แล้วนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายค่ายญี่ปุ่นอย่าง Toyota นะฮะว่าจะสามารถทำแบตเตอรี่ Solid State เนี่ยสำเร็จจริงๆและนำมาแข่งขันกับทางด้านประเทศจีนได้หรือไม่นะครับแต่มาในวันนี้นะฮะเรามีข่าวล่าสุดของ Toyota นะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องราวของ รถไฮโดรเจนนะฮะซึ่งเรื่องราวของรถไฮโดรเจนเนี่ยทุกคนก็อาจจะคิดว่า Toyota นั้นเขาลดราคานะฮะของเจ้ารถยนต์ไฮโดรเจนของเขานะฮะจาก 70,000 กว่าเหรียญเนี่ยเหลือเพียงแค่ 15,000 เหรียญสหรัฐหรือราวๆ 500,000 ต้นๆนะฮะท่านผู้ชมก็อาจจะคิดว่า Toyota นั้นนะฮะเขาถอดใจเกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างรถยนต์ไฮโดรเจนของ Toyota อาจจะเจ๊งไปแล้วก็ได้นะฮะเพราะว่าลดราคาขนาดนั้นเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า Toyota นั้นถอดใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับเจ้า Mirai XLE เนี่ยมีการลดราคาจาก 70,000 กว่าเหรียญนะฮะเหลือเพียงแค่ 15,000 เหรียญสหรัฐนะครับเรียกว่าราคาเนี่ยถูกลงมาถึง 70% เลยนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเกือบที่จะเป็นรถที่ถูกที่สุดในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับทุกคนก็คิดว่า Toyota เนี่ยอาจจะหมดแรงทำเจ้ารถไฮโดรเจนแล้วก็ได้จนทำให้ขายแบบโลสต็อกออกมาเลยนะครับแต่มาในวันนี้นะฮะเรามีข่าวที่น่าตื่นเต้นของทางด้าน Toyota FCEV หรือว่ารถไฮโดรเจนของ Toyota นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับในสื่อนี้เขาก็เขียนว่าไม่ว่า Toyota นั้นจะทำรถไฮโดรเจนอย่างดีหรือไม่ดีหรือจะล้มเหลวหรือจะประสบความสำเร็จก็ตามนะฮะแต่ Toyota ก็ยังคงมุมานะลงทุนอย่างมหาศาลเดินหน้าต่อไปนะฮะเพื่อผลักดันสายการพัฒนาระบบส่งกำลังด้วยไฮโดรเจนนะฮะและเพิ่งเปิดเผยระบบขับเคลื่อนด้วยเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นที่3นะฮะหรือว่าเป็นเจเนเรชันที่3ใหม่ล่าสุดของรถไฮโดรเจนของ Toyota นั่นเองนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นความพยายามอย่างต่อเนื่องอย่างที่สุดเพื่อที่จะสร้างสังคมไฮโดรเจนให้ได้นะครับ Toyota เขาแจ้งว่าระบบเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นที่3นี้ มีขนาดที่เล็กลงนะครับ แล้วน้ำหนักก็คือเบากว่าเดิม มีความที่น่าเชื่อถือมากขึ้น และมีประสิทธิภาพด้านการทำระยะทางที่เพิ่มมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนด้วยนะครับ ระบบใหม่นี้เนี่ยเขาบอกเลยนะฮะว่ามีความทนทานมากขึ้นถึง 2 เท่าเลยนะฮะเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ทุกคนก็น่าจะทราบนะฮะว่าถ้า Toyota เขาบอกมาเลยนะฮะว่ารถยนต์หรือว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยทนทานนะฮะเราก็ต้องรับประกันความน่าเชื่อถือของ Toyota ที่เขาพูดมาได้เลยนะครับ โดยมีความน่าเชื่อถือเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ดีเซลของเขานะฮะเขาบอกว่าความแข็งแรงของเครื่องยนต์ของเจ้าไฮโดรเจนของเขาเนี่ยมีความทนทานมากขึ้น พอๆกับเครื่องยนต์ดีเซลเลยนะฮะโอ้โห ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะแล้วเขาบอกว่าทนทานมากขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับ แต่มีข้อดีเพิ่มเติมก็คือ การออกแบบนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องบำรุงรักษาใด ๆ เลยก็ได้นะฮะเรียกว่าคุณขับไปอย่างเดียวเลย ไม่ต้องเสียตังค์บำรุงรักษานะฮะจะขับเหยียบแรงแค่ไหน แต่เขาบอกว่าไฮโดรเจนของ Toyota อันนี้ก็คือเอาอยู่นะฮะโอ้โห ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า Toyota พยายามที่จะออกสื่อมาแซะทางด้านค่ายจีนบ้างหรือเปล่านะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะค่ายจีนในประเทศไทยก็กำลังเจอเรื่องราวมรสุมเกี่ยวกับอะไหล่นะฮะซึ่งตอนนี้เรียกว่าไม่เพียงพอทั้งค่าย byd แล้วก็ neta นะฮะแล้วก็มีปัญหาเสียอยู่บ่อยครั้งนะครับ แต่ว่า Toyota เขาบอกนะฮะว่าเครื่องยนต์ไฮโดรเจนอันนี้ของเขาเนี่ยประสิทธิภาพมันจะเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะแล้วข้อดีก็คือคุณมีแรงใช้เท่าไหร่คุณใช้ไปเลยนะฮะซึ่งเขาบอกว่าการออกแบบเนี่ยของ Toyota แทบที่จะไม่ต้องบำรุงรักษากันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะฮะ อาจจะแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องนิดหน่อยนะ แล้วก็วิ่งไปได้เลย อารมณ์ประมาณเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ตรงนี้ Toyota เขาได้ให้ข้อมูลไว้นะครับ นอกจากนี้นะฮะประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน ยังได้รับการปรับปรุงให้ลดลงอีกด้วยนะครับ Toyota แจ้งว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่ติดตั้งระบบเคลื่อนที่ไฮโดรเจนแบบใหม่เนี่ยสามารถขับได้ไกลกว่าเดิม 20%เลยนะครับ ข้อมูลอ้างอิงของ Toyota Mirai FCEV มีระยะทางการขับขี่สูงสุด อยู่ที่ประมาณ 640 กิโลเมตรนะฮะ ด้วยระบบขับเคลื่อนเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นใหม่ ในทางทฤษฎีนะฮะจะสามารถขับได้ไกลถึง 770 กิโลเมตรนะฮะ โอ้โห ถ้าเกิดขับได้ระดับ 770 กิโลเมตรนะฮะ ก็ถือว่าไกลกว่าทางด้านรถยนต์ไฟฟ้าทุกค่ายนะฮะ เมื่อเติมไฮโดรเจนเต็มถัง โดยใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะฮะ ทุกคนก็จะทราบว่ารถไฮโดรเจนเนี่ยยังไงเวลาเติมเนี่ยมันก็เหมือนกับรถยนต์น้ำมันอยู่แล้วนะฮะ พร้อมทั้งยังไม่มีคาร์บอนใดๆเนี่ยออกมาด้วยนะฮะ แล้วก็การผลิตไฮโดรเจนเนี่ยมันก็จะมีไฮโดรเจนแบบสีเขียวนะฮะ เรียกว่าสะอาดทั้งระบบ 100% กันเลยทีเดียวนะครับ Toyota FCEV เนี่ยรถไฮโดรเจนยุคใหม่วิ่งได้ไกลขึ้น ระบบขับเคลื่อน FCEV นะฮะ generation ที่ 3 มีต้นทุนการผลิตที่ Toyota บอกว่าถูกกว่าเดิมมากด้วยนะครับ เนื่องจากเขามีการวิเคราะห์ แล้วก็หาข้อมูลแล้วก็พยายามลดต้นทุนนวัตกรรมในการออกแบบเซลล์และกระบวนการผลิตแบบใหม่นะฮะที่พยายามที่จะลดต้นทุนให้รถยนต์ไฮโดรเจนนั้นราคาถูกลงนะฮะซึ่งน่าจะส่งผลให้ราคาเริ่มต้นของไฮโดรเจนและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนั้น ลดลงกว่าเดิมมากนะครับพูดง่ายๆว่าราคารถยนต์ของ FCEV ในอนาคตเนี่ยจะถูกลงแน่นอนนะฮะโอ้โหไม่น่านะฮะอยู่ดีๆราคาเจ้า Mirai เนี่ยอยู่ดีๆจาก1.5 ล้านนะฮะ Toyota มาทำราคาเหลือแค่ 500,000 นะฮะตรงนี้อาจจะเป็นการที่จะนำมาชิงแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าก็ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติราคาไฮโดรเจนเนี่ยมันยังเติมยากอยู่แล้วก็ยังแพงนะฮะแต่ว่าถ้ารถไฮโดรเจนเนี่ยมันถูกนะฮะอาจจะถูกสัก 500,000 600,000 ให้คนลองใช้อยู่แล้วถ้าเกิดใช้แล้วติดใจในความแข็งแรงทนทานของมันนะตรงนี้ก็อาจจะเป็นด่านแรกที่ทำให้ผู้บริโภคนั้นเริ่มที่จะเปิดใจกับไฮโดรเจนก็ได้นะฮะตรงนี้เราก็วิเคราะห์มาแบบนี้นะครับ ในสื่อนี้เขาก็ยังกล่าวต่อนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้า Toyota เนี่ยยังมีตัวเลขไม่ได้เยอะนะฮะแต่ว่า Toyota ก็ยังคงมุ่งเน้นเกี่ยวกับพลังงานทางเลือกอย่างเช่นไฮโดรเจนนะฮะเรียกว่า Toyota ก็ยังสู้อยู่นะฮะถึงแม้ว่าการที่ใช้ไฮโดรเจนเนี่ยมันยังไม่หลากหลายเท่ากับการใช้ไฟฟ้านะฮะแต่เขามองว่าในอนาคตก็อาจที่จะต้องกลับมาใช้ไฮโดรเจนกันอยู่ดีนะฮะซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าไฮโดรเจนเนี่ยก็มีใช้อยู่แล้วนะฮะในสำหรับรถบรรทุกขนาดใหญ่นะในปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ Toyota เขายังบอกว่าไฮโดรเจนเนี่ยก็ถือเป็นระบบขับเคลื่อนที่อยู่ตรงกลางระหว่างรถยนต์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์สันดาปนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้ช่วยลดโลกร้อนได้นะครับเขาบอกว่าเจ้าไฮโดรเจนเนี่ยเวลากรรมวิธีการผลิตเนี่ยมันก็ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามานะฮะแล้วก็เวลาที่ใช้รถยนต์ไฮโดรเจนเนี่ยมันก็ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอน Toyota เขาบอกว่าเขาก็ยังต่อสู้ต่อไปนะครับ Toyota เขายังทิ้งท้ายไว้นะฮะว่าระบบเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน generation ที่ 3 เนี่ยจะเปิดตัวในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับในงาน International Hydrogen Fuel Cell Expo นะครับที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นคาดว่าจะนำระบบเซลล์เชื้อเพลิง generation ล่าสุดเนี่ยไปใช้ในเชิงพาณิชย์ในญี่ปุ่นยุโรปอเมริกาเหนือและจีนนะฮะอย่างเร็วที่สุดก็คือปี 2026 หรือว่าปีหน้านั่นเองนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะแต่ว่าที่เรามองเห็นจริงๆเนี่ยก็คือ ความพยายามของ Toyota นั่นเองนะฮะขนาดอีลอน มัสก์นะครับพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าช่วงแรกยังพบอุปสรรคมากมายเลยนะฮะแต่ว่า Toyota ก็ยังพยายามต่อสู้เกี่ยวกับรถยนต์ไฮโดรเจนอยู่เลยนะฮะหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าเป็นความคิดที่ตลกนะครับแต่ว่าในมุมมองของเราณตอนนี้เนี่ย Toyota มาแนวที่ว่าพยายามที่จะลดต้นทุนนะฮะให้คนเนี่ยเข้าถึงกับรถยนต์ไฮโดรเจนของ Toyota ที่ทำราคาให้ถูกลงนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็ลดราคาเหลือเพียงคันละ 5-6 แสนนะฮะและเขาก็ยังพูดอีกว่ารถยนต์ไฮโดรเจน generation ที่ 3 ของเขานั้นนะฮะมันสามารถมีความแข็งแรงทนทานเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ดีเซลในปัจจุบันของ Toyota เลยนะฮะแล้ว Toyota ก็ยังบอกอีกว่าการใช้งานเนี่ยคุณใช้ไปยาวๆเลยแทบที่จะไม่ต้องบำรุงรักษานะฮะเชื่อถือกับความทนทานของมันได้เลยนะฮะตรงนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรใหม่ๆที่เราต้องรอจับตาดูเหมือนกันนะฮะสำหรับรถไฮโดรเจน generation ล่าสุดของ Toyota นะฮะว่าจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงเนี่ยก็คือทรัพยากรที่ชื่อว่าไฮโดรเจนเนี่ยบรรดาปั๊มเนี่ยมันน้อยจริงๆนะฮะแต่ว่า Toyota อาจจะมาแก้เกมที่ว่าทำราคารถให้ถูกลงนะฮะให้คนเข้าถึงได้ง่ายแล้วพอคนเข้าถึงได้ง่ายแล้วนะฮะเขาก็ใช้เครื่องยนต์ที่ทนทานเข้ามาให้คนเนี่ยถูกอกถูกใจนะฮะไม่แน่เหมือนกันนะฮะในอนาคตไฮโดรเจนอาจจะแพร่หลายกว่านี้เมื่อรถยนต์ไฮโดรเจนนั้นมันถูกลงก็ได้นะฮะสำหรับวันนี้เราก็ฝากเรื่องราวไว้ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็เสนอแนะในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเราก็จะนำข้อมูลข่าวสารยานยนต์ทุกชนิดทั่วโลกมาฝากอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ